ชาวบ้านถูกนายทุนหลอกนำดินมาทิ้งให้ฟรีๆแต่พอฝนตกลงดินกลับส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนค่ะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะคาดว่าเป็นขยะอุตสาหกรรมซึ่งเบื้องต้นเข้ายึดรถบรรทุกที่นำดินมาทิ้งไว้5คันแล้วค่ะ ภายหลังจากที่นายเสน่ห์พุ่มฤทธิ์อายุ 68 ปีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านช้างเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจสภ.พนัสนิคมว่าได้ตรวจพบรถบรรทุกพ่วงจำนวน 5 คันบรรทุกกากอุตสาหกรรมไม่ทราบว่าเป็นอะไรแต่ส่งกลิ่นเหม็นนำมาทิ้งในพื้นที่ว่างหมู่ที่ 1 ตำบลบ้านช้างอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะหลังรับแจ้งทางตำรวจได้เดินทางไปตรวจสอบพร้อมประสานเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรีพบว่ามีกองดินขนาดใหญ่สีดำส่งกลิ่นเหม็นและรถบรรทุกพ่วงบรรทุกดินจอดอยู่จึงได้ควบคุมตัวและยึดรถไว้ตรวจสอบพบว่าดินดังกล่าวคาดว่าน่าจะเป็นขยะอุตสาหกรรมที่ไม่ได้รับการบำบัดตามขั้นตอนค่ะจากการสอบถามนายประทีปพิมพ์น้อยเจ้าของที่ดินให้การว่าก่อนหน้านี้มีคนมาติดต่อว่าจะนำดินมาทิ้งให้ฟรีโดยไม่คิดเงินตนจึงตอบตกลงไปโดยคิดว่าเป็นหน้าดินจากที่ดินอื่นแต่เมื่อฝนตกลงมาบนดินดังกล่าวกลับส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนเกรงว่าอาจจะเป็นสารพิษทำให้เกิดอันตรายจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าตรวจสอบค่ะ
ก็คือเขาเอามาลงอะนะ
ครับ
ผมก็ไม่รู้แหละว่ามันเป็นดินหรือเป็นอะไรเงี้ยแค่เห็นว่าเป็นดินสวยก็เลยให้เขาลงไม่รู้ว่า
โอ้ อืม
มันรู้แต่ว่ามันเป็นดินมาดินดำๆอย่างเงี้ยที่แรกมาไม่มีครับมันเพิ่งมามีช่วงฝนตกอ่ะ
โอ้
ที่มาที่ไปของขยะกองเนี่ยผมก็สงสัยอยู่ว่าไอ้ที่รถบรรทุกเข้ามาเนี่ยผมไม่ทราบว่ามันเป็นรถบรรทุกอะไรนึกว่าเขาทำถนน
ครับ
พอมาตรวจสอบพอผมตามเข้ามาตรวจสอบก็มาเจอว่าเป็นกองขยะไม่ทราบว่าจะเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่า
ครับ
นะครับก็เลยแจ้งหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ครับ
แจ้งไปทางอำเภอนะครับแจ้งตำรวจ อำเภอแจ้งอุตสาหกรรมนะครับผมก็เลย ให้ทางอำเภอก็แจ้งอุตสาหกรรมให้มาตรวจสอบ
ครับ
ก็มาเจอที่เห็นตามสภาพอย่างนี้แหละครับตอนนี้จับไปได้5คันครับแจ้งฟาร์มไปเรียบร้อยแล้วครับแจ้งฟาร์มแล้ว รถยึดไปได้5คันที่มี วัสดุ แบบเนี้ย เต็มคันรถทั้ง5คันครับ
ในขณะที่ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรีที่เดินทางเข้ามาตรวจสอบด้วยบอกกับผู้สื่อข่าวว่าขณะนี้ได้ให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญมาตรวจสอบว่าดินดังกล่าวเป็นขยะอุตสาหกรรมประเภทใดเป็นสารพิษที่เป็นอันตรายแก่ประชาชนหรือไม่ก่อนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
ก็จากการตรวจสอบสภาพที่ มีบางส่วนที่นำมากองทิ้งเอาไว้ก็ มีเศษวัสดุปนเปื้อนที่ ลักษณะคล้ายกากของเสียอุตสาหกรรมในส่วนขององค์ประกอบเดี๋ยวยังไงก็ต้องรอ เครื่องมือจากศูนย์วิจัยและเตือนภัยมลพิษชลบุรีมาตรวจวิเคราะห์เพื่อให้ทราบองค์ประกอบว่าเข้าข่ายเป็นวัตถุ ของเสียที่เข้าข่าย ตามพรบวัตถุอันตรายหรือเปล่า ถ้ายังไงความคืบหน้าต่อไปถ้าได้ผลชัดเจนแล้วพนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะ ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป